ต่อไปเราดูเรื่องของสุขภาพร่างกายและสิ่งที่ควรระวัง หน้าไพ่ต้องบอกเลยนะคะว่าชาวราศีกันย์คะระวังอารมณ์ ความใจร้อน ความหงุดหงิดไม่มีสาเหตุ อาจจะไม่ใช่เป็นการปะทะคารมหรือมีเรื่องที่มันทะเลาะเบาะแว้งกับคนอื่น แต่หมายถึงตัวคุณเองเนี่ยแหละค่ะมันมีอะไรกระบวนการความคิดในหัวมันแบบมันตีกันนะมันทำให้เราว้าวุ่นใจอ่ะอึดอัดว้าวุ่นใจ อารมณ์เสีย เพราะสิ่งต่างๆที่อยู่ในหัวมันไม่ได้ดั่งใจคุณก็ได้นะระวังอารมณ์ที่มันแปรปรวน ระวังโรคที่เกี่ยวข้องกับระบบ ตั้งแต่ช่วงล่างลงไป โรคกระเพาะโรคเกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์ต่างๆ ภายในค่ะ จิตใจปั่นป่วนมันก็ส่งผลสู่ร่างกายส่วนต่างๆของเราได้ง่ายเช่นกัน จะมีความเหนื่อยล้าอะไรบางอย่างจากการเดินทางเกิดขึ้นเพราะการเดินทางดูวุ่นวายดูยุ่งเหยิงดูซับซ้อนก็ดูดีๆหน่อยละกันนะคะว่าเราจะปรับจะเปลี่ยนจะแก้ไขอย่างไรเพราะไพ่ The Star มาในตำแหน่ง ความสำเร็จด้วยท้ายที่สุดค่ะไม่ว่าคุณจะเจอเรื่องอึดอัดว้าวุ่นใจเหนื่อยล้าจากการเดินทางหรือมีอะไรที่มันไม่ค่อยลงตัวในเรื่องต่างๆท้ายที่สุด The Star มาคือทุกอย่างสามารถที่จะจัดสรรลงตัวและให้มีความสำเร็จเกิดขึ้นได้ในดวงชะตาของคุณในช่วงครึ่งปีแรกปี 2569 จะมีใครบางคนเข้ามาช่วยเหลือเอ็นดู support เรานะก็ระวังเรื่องของรักสามเศร้าเราสามคนหรือเป็นสองรองจากคนอื่นระวังเรื่องความสัมพันธ์ที่ไม่ถูกต้อง เมื่อตัดสินใจคบกันแล้วตอนแรกก็ดีพอตอนหลังๆทำไมต้องเป็นรักที่ปิดบังไม่บอกให้ใครรู้ก็ถึงบอกให้เช็คดีๆค่ะถ้าเรายังอยู่ในสถานะของเพิ่งเริ่มรู้จักการคุยกันคุณก็ยังพอจะแบบสังเกตเขาได้แต่ถ้ามันเลยเถิดในลักษณะของความสัมพันธ์เชิงลึกระวังนิดนึงนะคะเพราะมันมีบางอย่างไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่นะเอาเป็นว่าอาจารย์เอาใจช่วยนะคะสำหรับชาวราศีกันย์นะคะในช่วงครึ่งปีแรกปี 2569 ฝากกดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันออกไปให้คนที่คุณรักนะคะแล้วกลับมาพบอาจารย์ได้ใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ไพ่ Jitdermtae ชุดนี้นะคะจะประกอบไปด้วยภาพร่วมสมัยที่สวยงามและมีสีสันที่สดใสมีจำนวนถึง99ใบค่ะหน้าไพ่นะคะจะมีแถบสีแล้วก็มีตัวเลขกำกับครบทุกใบ ขนาดจับนะคะพอดีมือค่ะจะมีข้อความคำทำนายสั้นๆให้เรียบร้อยที่สำคัญนะคะมีอีบุ๊กค่ะที่จะอธิบายถึงอารมณ์ของภาพรายละเอียดต่างๆหรือความหมายต่างๆรวมทั้งมีคำทำนายด้านการงานการเงินความรักและคำแนะนำเพื่อนำไปปรับแก้ไขเรื่องที่พบครบทั้ง99ใบค่ะ